ไปค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ใหม่รอก่อน
โอ้ยมันตกแรงอย่างงี้
ฝนตกแรงมาก
ไม่ไปใช่ไหมไม่ไปนะ
ไปด้วย
ชุ่มชุ่มแบบชุ่มช่ำแช่ตกแรงมากดูน้องอลินสู้ชีวิต
เป็นมา ทุกคนตอนนี้เราติดฝนนะคะ
ติดเธอไม่ไหว
เราอยู่สนามกีฬานะทุกคนเรากลับบ้านไม่ได้ว่าฝนตกวันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มาสองคันนะคะ นี่วันนี้พี่ใหม่ก็เอามอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะนี่แหละ
แต่ว่าอย่างนั้นนอนไม่มาอยากบ้าน
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปพัก บ้านน้องอลินใช่ไหมพี่เกล นี่ฝนตกฝนตก
จะมารับเราเหรอ
ใช่เดี๋ยวเอารถยนต์มารับแต่ว่าแม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับเพราะว่ากลับไปหาวานั่นแหละ เพราะว่า
มาแล้วมาแล้วนู่น
ฝนตกมาพี่เกลห้ามออกไป
พอมาแล้ว
เล่นน้ำฝน
ไม่ได้
น้ำไม่สบาย
อู้ มาแล้ว
แน่ๆถ้า
รถกระบะไปพี่เกลขึ้นรถเอาเอาของไปด้วยลูกเอาของไปเดี๋ยวแม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จามแน่นอนค่ะ ผมใช้ก่อนเลย
อืม อ่าไป ไปมาช่วยพี่เกลถือด้วยลูกถือน้ำถืออะไรด้วยพี่ใหม่เอาของไปส่งน้องเร็ว
ไปไหน
นู่นขึ้นรถรถใหญ่รถใหญ่มารับแล้ว
แล้วอลินล่ะ
เดี๋ยวมีร่มไหมอ่ะ ร่มไหมได้ เดี๋ยววิ่งไปเลยนะโอเคไหมคะอุ้ยฝนตกแรงมาก มาแล้วนะคะนี่พ่อน้องอลินมารับแล้ว ไอ้คุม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 ลำบากลำบนลำบากลำบน
เอาไหม พายังไปเปิดประตูฝั่งนี้ให้อ่าน้องเกียวกับธันวาขึ้นนะ
พร้อมพร้อม แต่เอาเนี่ยไปไม่เป็นไรไปบ้านพี่โบ๊ทอะกำเดียวไปค่ะ
ไม่เปียกเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ใหม่รอก่อน <laughs> โอ้โอ้ฝนตกแรงมาก โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ใหม่พี่ใหม่ <laughs> เร็วเร็ว
โอ้ยมันตกแรงอย่างงี
ฝนตกแรงมากเราจะไปแล้วนะ
้
ไม่รอที่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวพี่ไปก่อน
มันก็ไม่เปียกอยู่แล้วไม่วิ่งมานี่แล้วนะ
ไปด้วยพร้อมกัน พร้อมยัง
โฟโฟเปียกนะ
จัดกันน้ำกันน้ำกันเหงื่อ
ไหม
ได้
ไอ้ขี้หมอไอ้ขี้หมอ
โอ้ เฮ้ยฝนแรงตกแรงมากขับรถไม่ไหวแล้วเฮ้ยปิ้วปิ้วปิ้ว
โอ้ย หนาวหนาว
ไปแล้วนะคะธันวากับพี่เกลอุ้ยฝนตกแรงมากนะพี่ใหม่เอาไงเดีย
เดี๋ยวไม่ต้องไปอันตราย
ไปแล้วเดี๋ยวธันวาร้อง
แล้วไปยังไง
หรือว่าเราจะเอามอเตอร์ไซค์จอดนี่
ถ้าเราไปยังไงไปเถอะให้เขาไปเถอะเราก็เอามอเตอร์ไซค์ ไป
โอ้ยลมแรงเราขี่ไม่ไหวเราแบบเนี้ย เอามอเตอร์ไซค์จอดนี่ก่อนก็ได้เนี่ย
นู่นไปนู่นแล้ว
ไปแล้ว เอาไงดีเอาไงดี
เขาขี่ไหวเราก็ต้องขี่ไหวแล้ว
ไม่ แต่ลมแรงอยู่นะ
ไม่ไปใช่ไหมงั้นไปนะ
ไปด้วย
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนเปียกชุ่มชุ่มแบบชุ่มช่ำแฉะตกแรงมากดูน้องอลินสู้ชีวิต อะไรอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวแล้วเราเปียก
เป็นไร อุ้ย
เอาเลยค่ะทุกคนตอนนี้เปียกปอนเปียกปอนเปียกไหมคะ
เปียก
ดูดูนะเกด เปียกมาก
เห็นแล้วนะ
โอ้ย
ยิ้มแล้วโอ้ยใจ หนาว
หนาวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอจบคลิปก่อนนะคะว่าตอนนี้เราเปียกมากเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ